FlightRisk is coming, and it will blow your mind away. But not your hair. You're safe.
ฝีมือของเขาเขย่าขวัญศัตรูมาแล้วทั้งโลกภาพยนตร์ทุกบทบาท จัดการศัตรูไม่มียั้ง ทุกคาแรคเตอร์คือมหากาฬฮีโร่ปกป้องทุกชีวิต แต่จะระทึกขวัญแค่ไหน ถ้าเขาเปลี่ยนฝั่ง กลับกลายเป็นศัตรูเล่นงานเรา
Y'all need a pilot?
มาร์ค วอลเบิร์กขอเตือนทั้งชีวิตเป็นฮีโร่ เตรียมปรับโหมดสู่โคตรวายร้าย ที่คลั่งที่สุดในชีวิต พร้อมขยี้ทุกชีวิตบนไฟลต์แบบไม่เหลือซาก
I'm gonna enjoy this.
FlightRisk นรกยึดไฟลต์ ผลงานกำกับเรื่องล่าสุดของผู้กำกับรางวัลออสการ์จาก Braveheart และ Hacksaw Ridge ที่กลับมา พร้อมความมันระทึกสุดขีด
You pay for it.
พร้อมกับ action star ตัวพ่อฮอลลีวูดอย่างมาร์ค วอลเบิร์กซึ่งครั้งนี้เขาขอพลิกคาแรคเตอร์พระเอกตลอดกาลมาสวมบทนักฆ่าโคตรจิต
And he wants you dead.
ที่ต้องตามเก็บพยานคนสำคัญ บนไฟลต์บินสูงเสียดฟ้า
Mayday, mayday.
และการรับบทเป็นโคตร
We've been compromised.
วายร้ายครั้งนี้
The pilot's a hitman.
มาร์ค วอลเบิร์กอินจัดถึงขั้นโกนหัวจริง ไม่พึ่งเมคอัพทำคนทั้งโลกเซอร์ไพรส์หนัก
I'm gonna tear you apart.
เที่ยวบินนี้ไม่มีทางหนี ไม่มีที่ให้แหลกคอหนังแอคชั่น เตรียม take off สู่ที่สุดความมัน FlightRisk นรกยึดไฟลต์ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์